ได้เวลากินอาหารอีกแล้วครับผมอาหารเช้าก่อนไปเปิดร้าน เด็กๆก็อยู่ครบครับผมนอนอยู่นู่น นะเด็กๆ <laughs> นอนอยู่ข้างหน้าครับผม แป๊บนึงลูกแป๊บนึง วันนี้เปลี่ยนเป็น คั่วไข่ให้ เป็นไข่นะครับผม กินแค่นี้พอนะลูกเนาะ หมุนเวียนกันเอากินปลากระป๋องมั่งอะไรมั่งครับไก่มั่ง ใส่ไข่เป็น10 ฟองเลยนะครับ <laughs> แป๊บนึงนะลูกนะ จะปวดนะเอ้ยบ้านช่องไม่กลับเลยเนี่ยลูกฮะ <laughs> เฝ้าทั้งคืนเลยครับ อีสามขาอีสามขาอีสามขา เออ <laughs> เอ้ยหิวแล้วลูก เดี๋ยวเอาชามใส่ข้าวมาให้จะเอามาให้ไม่ได้เอามาสักทีครับผม เออ หนูหิวแล้วลูกโอ้หิวแล้วหิวแล้ว ก็แบ่งน้องกินด้วยลูกแบ่งน้องแบ่งเพื่อนกินด้วยเนาะ เออ เออ แบ่งกันกินด้วยอยู่ด้วยกันก็แบ่งกันกินลูก ตัวไหนน่าก็ให้เยอะหน่อย คุกกี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะลูกกินได้เยอะ อันนี้จะได้เยอะกว่าเขาเพราะว่าน้องตัวเนี้ย จะไม่ค่อยสู้ใครครับเวลาเอาให้อาหารอะไรจะไม่ค่อยกินทันเขากินไม่ค่อยทันเขานะครับผม พุกกี้จะแย่งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เลยต้องให้น้องเยอะกว่าเขา เดี๋ยวไปลูกไปเดี๋ยวพ่อทำให้ น้องพุกกี้ก็ได้เยอะแล้วลูกแต่แป๊บนึงนะ นี่มานี่ก่อนนี่ก่อนมานี่มานี่มานี่ มานี่ของหนูอยู่นี่ของหนูอยู่นี่ของหนูอยู่นี่มา เฮ้ยเอา นี่ของหนูตัวใหญ่ลูก ลงไปกินของหนูแล้วลูกมาลูกไป